สวัสดีค่ะ พี่มอลลี่หรือยายมอลลี่นะคะ ตอนนี้อายุก็ ห้าสิบเก้า ใกล้จะ หกสิบ แล้วค่ะ สมัยก่อนนะหน้าเราจะแบบว่าเป็นฝ้าแล้วก็หน้าแบบมีริ้วรอยเยอะมาก แล้วทีนี้เรามารู้จักลาชูเล่ ก่อนที่ไม่ได้ใช้ลาชูเล่หน้าเราจะเป็นแบบนี้นะคะอ่า ไม่มีความมั่นใจเวลาไปพบปะผู้คนนะคะ แต่ตอนนี้รู้สึกว่าแบบว่ารักมากรักลาชูเล่มาก คือเราใช้แล้วฝ้านะมันจะค่อยๆจางหายภายในสองเดือนนะคะ ใช้ชุด Bright Box Set ชุดนี้นะคะเราก็เลยแบบหลงรักลาชูเล่เลย เราใช้มาแบบใช้มาไม่เคยเปลี่ยนใจเลยกับลาชูเล่เนี่ย ถ้าใครไม่ได้ใช้ทดลองนะคะว่าหน้าป้าจะไม่มีจะเป็นหน้าพี่ได้เลยค่ะ
สวัสดีค่ะแม่เอ๋นะคะแม่เอ๋นะคะมีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องฝ้าหลังคลอดนะคะแล้วก็อีกอย่างก็คือผิวติดสารพอผิวติดสารก็ทำให้เกิดสิวนะคะเป็นลักษณะนี้จะเป็นรอยดำนะคะเป็นเหมือนฟาร์มสิวเลยนะคะ พอหลังจากที่เราเป็นฝ้าใช่ไหมคะเราหาครีมนะคะที่มารักษาฝ้าพอไปเจอครีมของเพื่อนพอใช้มาก็ทำให้เราเกิดเป็น คือผิวมันติดสารอยู่แล้วก็ทำให้เราเกิดเป็นสิวขึ้นใช่ไหมคะแม่ก็เลยมาใช้ลาชูเล่นะคะในชุดที่เป็น Bright Box Set ของลาชูเล่ก่อนที่จะใช้ชุด Bright Box Set เนี่ยแม่ก็จะมารักษาสิวก่อนประมาณแปดเดือนถึงมาเริ่มชุด Bright Box Set ของลาชูเล่นะคะใช้ชุด Bright Box Set เนี่ยสี่ชิ้นนะคะสบู่แอตาเซรั่มเนาะ ฝาเขียวนะคะแล้วก็ครีมกันแดดในสี่ชิ้นนี้ก็จะช่วยทำให้ ฝ้าของเราที่เป็นเนี่ยจางลงนะคะแล้วรอยด่างดำที่เกิดจากสิวที่เราเป็นอยู่เนี่ยก็ช่วยทำให้จางลงด้วยนะคะ
และวันนี้ค่ะมาดามก็ได้ตัดสินใจนะคะ ได้มาลองใช้ผลิตภัณฑ์ของลาชูเล่ในชุดของ Bright Block Set ค่ะ หลังจากที่ได้ใช้ไปนะคะ สอง เดือนนะคะ หน้าที่มีปัญหาฝ้าแดดค่อยๆ จางลงค่ะ ส่วนฝ้าฮอร์โมนค่ะ ใช้เวลาต่อเนื่องอีกสักระยะหนึ่งนะคะ ก็ค่อยๆ กระจายตัวนะคะ แล้วก็หายปัจจุบันนี้ค่ะ ใช้ต่อเนื่องมา สอง ปีแล้วนะคะ ฝ้าแดดแล้วก็ฝ้าฮอร์โมนค่ะ จางหายจนกลายเป็นสาวหน้าเด็กแล้วค่ะ
สวัสดีค่ะ พี่ยุพินนะคะ เป็นแม่ค้าขายผ้าตลาดนัดทำงานอยู่กับแดดอยู่กลางแจ้งนะคะเอ่อตั้งแต่เช้าถึงบ่ายค่ะ โดนความร้อนมาตลอดผิวก็หมองคล้ำ พี่ก็เกิดเป็นฝ้าเพราะว่าพี่ยุพินไม่เคยทาครีมกันแดด พี่ก็หาที่รักษาก็รักษาไปทั่วรักษามาหลายวิธี หมดเงินเยอะมากค่ะ หมดเงินเป็นแสน รักษามาสิบกว่าปีฝ้าไม่หาย หลังจากที่พี่ยุพินได้มารู้จักครีมลาชูเล่และทดลองใช้นะคะ ครีมชุด Bright Box Set ทำให้ฝ้าพี่จาง ในหนึ่งเดือนค่ะ ที่พี่ยุพินตัดสินใจใช้ครีมรักษาฝ้ากับลาชูเล่เพราะว่า ครีมลาชูเล่เนี่ย รับประกันไม่เห็นผลยินดีคืนเงินภายในสามสิบวัน ใช้มาจนปัจจุบันนี้พี่ยุพินอายุ ห้าสิบห้า ปีแล้วค่ะ จากแต่ก่อนมีแต่คนเรียกป้าแต่เดี๋ยวนี้ คนเรียกพี่แล้วค่ะ